สวัสดีค่ะ พี่อัชราฟุกเทนนะคะ มาดาม Property Network จังหวัดกระบี่นะคะ ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เป็นธุรกิจที่เราสนใจมาค่อนข้างนานแล้วค่ะ แล้วในช่วงโควิดเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับทุกคน ธุรกิจอสังหาเป็นธุรกิจเดียวที่ค่อนข้างจะคึกคักทำให้เราสนใจว่าอ๋อในเศรษฐกิจที่ไม่ดียังไงอสังหายังไปต่อได้ค่ะ ERA เป็นบริษัทที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ได้กลับมาเมืองไทยนะคะ ERA ค่อนข้างจะทำการตลาดมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เปิดมาในประเทศไทย 32 ปีทำให้เราค่อนข้างจะมั่นใจในตัวแบรนด์ เราเป็นนักอสังหาหน้าใหม่ ออฟฟิศใหม่ เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ในตลาดของเราเอง ดังนั้นน่ะจุดเด่นของ ERA คือการพัฒนาทรัพยากรบุคคล เราคิดว่าค่อนข้างจะสำคัญมากๆ ERA มีองค์ความรู้ที่สามารถที่จับมือเราในการที่เราเริ่มธุรกิจดังนั้นนะเราก็เลยค่อนข้างที่จะมั่นใจในการทำงานกับ ERA ค่ะ คือจริงๆแล้วในช่วงทุกช่วงของธุรกิจอะค่ะมันมีความท้าทายหมดขายดีก็ท้าทายขายไม่ได้ก็ท้าทายดังนั้นอะคิดว่าเราต้องปิดประตูว่าเราจะไม่สำเร็จอะค่ะคือยังไงมันต้องสำเร็จสำเร็จมากสำเร็จน้อยก็ต้องสำเร็จเราต้องการที่จะยืนหนึ่งในเรื่องของการบริการในธุรกิจของอสังหานะคะเราอยากจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือ partner ที่ดีสำหรับทุกคนที่ต้องการที่จะมาฝากขายฝากเช่าคนที่มีทรัพย์ดีๆสามารถที่จะติดต่อมาดาม Property ได้นะคะในจังหวัดกระบี่ค่ะส่วนใครที่อยากหาเพื่อนร่วมงานเข้ามาเพื่อที่จะอยากให้อสังหาเปลี่ยนชีวิตก็ปรึกษามาดามได้เช่นกันค่ะอสังหาริมทรัพย์ดีๆมาดามจัดให้ค่ะ